ไหนเอาแผลไปให้ลุงโจดู ไหนน้องเดินดิเดินไปหาลุงโจดิ นี่ไงเดินไปหาลุงโจนี่ไง เออไหนเดินไปหาลุงโจ โอ้โหจะจับมือด้วย โอ้โห
โอ้น้องเป็นแผลเลยเหรอ ไหนลุงโจดูดิ
น้องเป็นแผลลุงโจ
โอ้ไหนเป็นเจ็บตรงไหนคะ น้องเจ็บตรงไหนเจ็บตรงนี้เหร้อ
โอ
โอ้ดูดิขาบวม
ไม่ร้องด้วยนะ
ขาบวมเลยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่อ้วนเมื่อกี้
เจ็บตรงนี้เหรอ
ไปโรงเรียนพี่ชายมากระปากกระแทกโต๊ะ
เอาเวรกรรมลุงโจเป่านะ
โอ้ไม่ร้องเลย
เจ็บตรงไหนคะเจ็บตรงไหน
เอาไปอ้อนคุณพ่อด้วยไปอ้อนคุณพ่อไปให้คุณพ่อดู
เอาไปหาคุณพ่อดิให้คุณพ่อดูดิ
ไหนไปให้คุณพ่อดู
ไปให้คุณพ่อดูดิ
ให้คุณพ่อเป่าเร็วคุณพ่อ โอ้โหเดินไปหาคุณพ่อเดินไปหาคุณพ่อไหนคุณพ่อคะ
เดินมั่นคงมาก
เออ ไหนไปให้คุณพ่อดูโอ้โห
ทางนี้ ทางไหนลูก
ลูกเหมือนเล่นมุกตลอดเวลาโอ้โหเอาให้คุณพ่อดูเอาคุณพ่อดู
เดี๋ยวมาดูดิพ่อเป่าให้ เป่าเป่าเป่า
ไหนตรงไหนคะ
เอาดิเป่า
ไหนตรงไหนชี้ให้คุณพ่อดูค่ะโอ้
เจ็บไหมหนูเจ็บไหม ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บเลย
กินเหรอมัมเหรอ
หม่ำหิวหิวก็หมดหิว ไม่เจ็บแต่หิว
มัมใช่ไหมโอเคป่ะ
อ้ำไหมอ้ำไปล้างมือไปกินข้าวกันนะคะ
อ้ำ ไปล้างมือค่ะ
ไปค่ะ